วันนี้ผมขอปรึกษาหารือท่านประธานในเรื่องปัญหาด้านการจัดการน้ำแต่คำพูดที่ว่าหน้าแล้งขนน้ำไปหาคนหน้าฝนขนคนหนีน้ำก็ยังอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนอยู่เสมอแต่เมื่อเข้าไตรมาสที่3เราจะเริ่มเห็นปรากฏการณ์ลานินญาที่มีปริมาณฝนตกชุกมากในหลายพื้นที่และหลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมแทบจะทันทีภายหลังจากฝนตกในระยะเวลา 24-36 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นการเฝ้าระวังการเตือนภัยจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากครับท่านประธานเรื่องที่2คือการเยียวยาภัยน้ำท่วมเป็นข้อเสนอแนะนะครับว่าการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างทันท่วงทีเพราะเมื่อประชาชนได้รับผลกระทบเขาต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้ถูกวางแผนมาก่อนไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งค่าเช่าบ้านค่าซ่อมแซมหรือซื้อข้าวของเครื่องใช้เครื่องมือทำมาหากินใหม่นับเป็นการใช้เงินอย่างฉุกเฉินซึ่งอุบัติเหตุทางธรรมชาติครั้งหนึ่งต่อประชาชนอาจนำไปสู่อุบัติเหตุทางการเงินระยะยาวที่เยียวยาได้ยาก